โอเคครับ3 2 1
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดจะคิดถึงอาหารเวียดนาม สกลนครเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีคนเวียดนามมาอยู่เยอะที่สุดและตอนนี้คือกลายเป็นคนสกลนครกันไปหมดแล้วและตอนนี้ อาหารเวียดนามที่ขึ้นชื่อที่สุดของสกลนครและเปิดร้านมากว่า
40 กว่าปีครับ
40 กว่าปีนะครับ 2-3 ชั่วอายุคนได้นะครับก็คือร้านนี้ครับวิลลี่แหนมเนืองสกลนครครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมซึ่งนี่คือวิลลี่
ใช่ครับ วิลลี่จูเนียร์
วิลลี่จูเนียร์ <laughs>
วิลลี่จูเนียร์ วิลลี่นั่นคือป๋าเป็นพ่อครับอันนี้ผมชื่อท็อปนะครับเป็นเจ้าของร้านวิลลี่แหนมเนืองรุ่นที่2ครับผม
เป็นคุณพ่อนะครับ นะครับ <laughs> วันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเห็นอาหารที่วางอยู่ตรงนี้นะครับเห็นว่ามันร่อยหรอมันสึกไปอะไรเงี้ยไม่ต้องสงสัยเพราะว่ามันอยู่ในท้องผมหมดแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่า มาตอนแรกนั่งกินอย่างเดียวอย่างอร่อยอร่อยมากแต่ลืมไปว่ามันต้องมีการโฆษณา
ใช่ครับ
มันต้องมีการบอกต่อเพราะว่าอาหารทุกเมนูของวิลลี่แหนมเนืองที่นี่เนี่ยนอกจากจะแบบเป็นต้นตำรับแล้ว
ครับ
มันยังถูกปรับรสชาติให้เข้ากับคนที่อยู่ที่สกลนครโดยเฉพาะคนไทยแบบถูกปากคนไทยแน่นอนแล้วก็กลายเป็น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
signature หนึ่งของสกลนครว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่อาหารอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คืออาหารเวียดนาม
ถูกต้องครับ
แต่อาหารเวียดนามในสกลนครนี่แบบหลากหลายมาร้านมากมันเยอะมากบางร้านก็แบบโดดเด่น
มันเยอะมาก มันทั่วไป
เรื่องเมนูนั้นบางร้านโดดเด่นเรื่องเมนูนี้แต่ถ้ามาที่นี่ ยังไงฮะ
ต้องมาโดนเมนูหนึ่งครับเป็นเมนูที่ เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่คนไม่ค่อยรู้จักมากแต่ว่าเป็นเมนูที่ทำให้วิลลี่แหนมเนืองเนี่ยมีชื่อเสียงเลยก็คือเป็นเมนูที่เรียกว่าเมนูจ๋ายอครับเมนูจ๋ายอตัวนี้เป็นเมนูแหนมเนืองสูตรโบราณตัวนี้เลยครับ
ครับ จายอ นี่ตัวนี้
ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแหนมเนืองสูตรโบราณครับทำไมถึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้สมัยก่อนครับพี่นิด
ครับ
คือคนเวียดนามเนี่ยเขาจะเอาหมูเนี่ยครับ มาผสมกับเครื่องเทศเสร็จแล้วคราวนี้เขาจะเอาไปย่างกับเตาถ่านแล้วก็จะมาทานคู่กับผักสดเครื่องเคียงน้ำจิ้มเหมือนกับแหนมเนืองในปัจจุบันที่เราทานกันเลย
ครับ เล่าไปเล่าไป
ครับผมแล้วก็ความแตกต่างระหว่างแหนมเนืองแบบธรรมดาที่เป็นไม้แล้วก็แบบจ๋ายอนเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ตัวแหนมเนืองที่เป็นไม้เนี่ยมันจะมีความนุ่มมันจะจุยซี่แต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นจ๋ายอเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ อือฮึ
แหนมเนืองโบราณเนี่ยคือมันจะไม่มีแป้งไม่มีมันผสม
อ่า
รสชาติจะจัดกว่าแหนมเนืองแล้วก็หอมเครื่องเทศเป็นพริกไทยมากกว่าคือเรียกง่ายๆว่าเวลาเรากินคู่กับเครื่องเคียงผักสดอย่างกระเทียมอย่างเงี้ยเรากินเข้าไปมันก็จะมีรสชาติมีกลิ่นของมันแล้วก็มีความเผ็ดของพริกที่เป็นเครื่องเคียงแต่มันจะไม่กลบรสชาติของจ๋ายอรสชาติของจ๋ายอมันจะยังชัดอยู่ในปากของเราครับตัวนี้มันจะหอมมากก็คือเป็นหมูที่ย่างเตาถ่านและเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่า
จัดกว่า ครับ อืม ครับ
ร้านวิลลี่แหนมเนืองเนี่ยเป็นเจ้าต้นตำรับเลยมีแค่เมนูนี้เมนูเดียวที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองในประเทศไทยเท่านั้นครับ
อืม โอ้โหพูดง่ายๆอ่ะจ่ายย่อถ้าเกิดพูดเอาให้ สรุปแล้วกันมันก็คือแหนมเนืองแต่เป็นแหนมเนืองแบบคูณสามในก้อนนี้
ใช่ ถูกต้องครับคือเป็นเมนูที่แบบเป็นแหนมเนืองที่แบบเราไม่เคยเห็นกัน
อะไรเงี้ย
เป็นสมัยก่อนแบบคนเวียดนามสมัยก่อนที่เขากินกินกันเลยแบบนั้นก็เลยเอามาคิดว่า
อืม
คือก่อนที่จะมาเป็นเมนูจ๋ายออย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงผมก็มีร้านอยู่ที่กรุงเทพ
อ่า
ผมก็ขายแหนมเนืองขายอะไรพวกนี้ปกติเสร็จแล้วคราวนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องขยายสาขาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยรู้จักร้านวิลลี่แหนมเนืองเพิ่มมากขึ้น ก็เลยเปิดเมนูอาหารดู เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ ร้านของเราเนี่ยคือถ้าเกิดพูดภาษาวัยรุ่นก็คือได้เป็นหัวแถวอะ ได้เป็นหัวแถวทำยังไงให้ร้านเราได้เป็นหัวแถวหาความแตกต่างยังไงให้ร้านวิลลี่แหนมเนืองที่ให้มันแตกต่างจากร้านอื่นก็เปิดเมนูไป อ๋อเจอแล้วเมนูจ๋ายอตัวนี้
อืม
ก็เลยเอามาเล่า story ว่าตัวเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วเวลาเราโปรโมทอย่างเงี้ยครับผมจะโปรโมทเมนูจ๋ายอเนี่ยเป็นหลักเลยเพราะว่ามันเป็นเมนูที่หาทานได้ยากจริงๆแล้วไม่มีร้านไหนมีเลยผมไปหามาดูแล้วก็เลยเคลมได้ว่ามีแค่ร้านวิลลี่แหนมเนืองร้านเดียวในประเทศไทยครับ <laughs> ดูจากพี่นิกได้เป็นยังไงบ้างครับอร่อยครับผม
คือง่ายล่ะ มันเป็นแหนมเนืองที่ชัดขึ้นมากว่าเดิมอีก
<laughs> อืมครับ
เครื่องเทศ รสชาติกลมกล่อมถูกปากคนไทยแน่นอนแบบบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่า
ครับ ครับ
เป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนกรุงเทพเป็นคนภาคอื่นที่
อืม
อาจจะเคยได้ยินคำว่าแหนมเนืองแหละแต่ไม่เคยลองมาก่อน
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเคยได้ยินคุ้นหูกับคำว่าเป็นอาหารเวียดนามถ้าเกิดคิดถึงอาหารเวียดนามเขาจะคิดถึง
แหนมเนืองอ่ะรสจืด
รสจืดก่อน รสจืดก่อนแล้วก็ผักเยอะๆ
ครับ
แต่เมื่ออาหารเวียดนามมาอยู่ที่สกลนครครับมันมีวิวัฒนาการทำให้รสชาติมันแบบเข้ากับปากคนไทยมากขึ้นเพราะว่าคนไทยเป็นคนกินอาหารรสจัดมาก
ถูกต้องครับ
แต่ถึงอาหารจะจัดนะแต่ก็ยังรักสุขภาพเพราะว่าทุกๆเมนูอย่างผักเนี่ยอะจะให้ดู
ถูกต้องครับ
ผักที่เอามาเสิร์ฟสดๆเลย
ครับ
ไม่มีแบบ ใบเสียหรือว่าแบบรสชาติที่ไม่ดีอ่ะคือแบบยิ่งผักสดเท่าไหร่กินกับแหนมเนืองมันยิ่งจะทำให้รสชาติมันแบบอร่อยมากขึ้นไปอีก
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าผักเป็นหัวใจของการทานอาหารเวียดนามเลยเวลาเรากินแต่ละเมนูเข้าไปเนี่ยเราต้องแนมคู่กับผักสังเกตคนเวียดนามพี่นิก
ครับ
จะหุ่นดีแล้วก็ผิวสวยผิวใสเพราะว่าเขาทานผักเยอะใช่ครับ
คนเวียดนาม ไทยย่อเมืองสกล คนละสีเลยครับพี่น้อง
อ๋อพี่นิกทำงานเยอะ <laughs> ครับ
อ๋อ เออดีแก้ข่าวให้ด้วย
ครับแล้วก็ จะมีเมนูที่แนะนำอีกเมนูหนึ่งเลยที่ใครมาจังหวัดสกลนครก็พลาดไม่ได้ก็คือจะเป็นเมนูปากหม้อที่เราคุ้นคุ้นกันอยู่แล้วเมนูปากหม้อของที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองจะต่างจากที่อื่นยังไงคือหนึ่งเลยแป้งจะมีความเหนียว แต่ว่านุ่มบางไส้แน่นไส้ทะลักครับทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็อยากจะแนะนำอีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูที่พินิจทานไปเกือบครึ่งจานแล้ว
ครับ
<laughs> เป็นเมนูเฝอเนื้อโคขุนโพนยางคำตัวนี้เป็นเนื้อโคขุนที่เราใช้เป็นส่วนของน่องแก้วในการทำทำไมถึงต้องเป็นน่องแก้วของโพนยางคำเพราะว่าเราอยู่ที่จังหวัดสกลนครอยากจะได้
ครับ อืม
วัตถุดิบของจังหวัดสกลนครเนี่ยไปโชว์ว่าโชว์ต่างจังหวัดโชว์คนกรุงเทพว่าเนี่ยวัตถุดิบของบ้านเรานะดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ก็เลยเลือกใช้เป็นเนื้อโคขุนโพนยางคำของบ้านเราครับ
แล้วคือแบบ อย่างที่น้องวิล
<laughs> ของท็อป
คือเอาอย่างนี้ นิกกับท็อปอะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนิสัยคือเด็กเด็กสกลน่ะเข้าใจไหมเวลาเรียกชื่ออะมันจะชอบเรียกแบบ
ครับ ก็เรียกเรียกชื่อพ่อ
ไม่แล้วคือยิ่งท็อปเนี่ยเป็นลูกร้านวิลลี่ซึ่งทุกคนรู้จักวิลลี่กันหมดเมืองอ่ะเข้าใจปะแล้วมันก็เลยแบบจะกลายเป็นแบบเห็นท็อปเดินมาก็จะเรียกแต่วิลลี่วิลลี่อ่ะเข้าใจไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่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 ครับ
เออทุกวันนี้เพื่อนๆก็ยังบางคนก็ยังเรียกวิลลี่อยู่เลย
ใช่ใช่คนก็ยังเรียกวิลลี่อยู่เลยใช่ครับ
เออ วิลลี่จูเนียร์นะครับเติมท้ายด้วย
วิลลี่จูเนียร์
นะฮะ
ครับ
ซึ่งที่ท็อปบอก คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรน่องแก้ว
ครับ
โคขุนพลยังคำและถูกเอาไปเคี่ยวนาน7 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ
ใช่ครับตุ๋น7 ชั่วโมง อย่างน้อยประมาณ7 ชั่วโมงเพราะว่าอะไรถึง7 ชั่วโมงเราใช้การตุ๋นแบบเตาถ่านครับพี่นิกเตาถ่านเนี่ยมันจะไม่เหมือนมันไม่เหมือนเตาแก๊สคือเตาแก๊สเดี๋ยวเราเปิดไฟเท่าไหร่มันก็จะแรงเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าเตาถ่านเนี่ยมันจะ
อืม
ร้อนแรงบ้างค่อยบ้างแรงบ้างค่อยบ้างตุ๋นไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆจะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความกลมกล่อมมากขึ้น
อือฮึอือฮึอือฮึ และนอกจากน้ำซุปกลมกล่อมนะครับพวกเนื้อเนี่ยอ่ะรู้กันอยู่แล้วว่าเนื้อโคขุนมันเป็นเนื้อที่แบบมีไขมันแทรกเยอะแล้วเวลาแบบเข้าปากแล้วมันจะแบบนุ่ม
ใช่ครับ อืม
แล้วผ่านแบบเนื้อนุ่มๆอ่ะแกะเอ็นด้วยเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยหมดเลยแล้วแบบเวลาเข้าปากมันแบบหนุบหนับกรุบกรับแล้วก็แบบอร่อยมากๆเพราะว่าพวกน้ำซุปมันซึมเข้าไปอยู่ในแบบทุกๆอนูของเนื้อแต่ละชิ้น
ครับผม ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในปากผมแล้วฮะ
ครับ <laughs>
อร่อยมาก
ขอบคุณครับพี่นิก
ซึ่งเฝอทุกคนรู้จักอยู่แล้วเมนูเฝอคือก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะครับซึ่งก๋วยเตี๋ยวเวียดนามน้ำซุปเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความหอมแต่ถ้าเกิดใครอยากกินเฝอโคขุนโพนยางคำแต่
อืม
เราหนังสือเจ้าแม่กวนอิมอ่ะหรือว่าเราไม่กินเนื้อเนี่ยนี่นี่
มีเฝอหมูครับ
นี่ เฝอหมู
เฝอหมูเรามีบริการให้เฝอหมูตัวนี้ก็ใช้วิธีการต้ม7
อ่ะขาย
ชั่วโมงเหมือนกัน เฝอหมูตัวเนี้ย
แยกหม้อเลยไม่เกี่ยวกับเนื้อ
อ่ะ แยกหม้อเลยครับไม่เกี่ยวกันเพราะว่าใครที่กินเนื้อเราก็จะแยกไปใครกินหมูเราก็จะแยก เฝอหมูตัวนี้เราใช้เป็นส่วนของแก้มหมู แก้มหมูเนี่ยเป็นส่วนที่ค่อนข้างเหนียว
อือหือ
แต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นปุ๊บเนี่ย texture มันจะแบบ เหนียวนุ่มอ่ะพี่นิก
อืม
เนี่ยเราเลยทางร้านเราเลยใช้เป็นแก้มหมูในการทำตัวนี้เป็นเฝอแก้มหมูครับ
ครับเรียกว่าได้เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากลองก็ลองมากินดูนะครับแต่แนะนำ
ใช่
ใครที่กินข้าวไม่เยอะมากินกันสักถ้วยหนึ่ง3 คนดูสิดูถ้วยหนึ่งดิอ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ย กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนสไตล์เป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมานั่งกินอยู่ร้านวิลลี่ก็มาได้ครับนั่งกินคนเดียวก็ได้แต่ว่า
ครับ
พิจารณาดูดีๆนะฮะถ้วยนี้นะฮะ
พอชั่นใหญ่ พอชั่นใหญ่หนึ่งเพราะว่าอาหารเวียดนามเนี่ยส่วนหลักแล้วกลุ่มจริงๆมันจะเป็นกลุ่มของครอบครัวมากันอย่างน้อยประมาณ3
อ่า
คนขึ้นไปอย่างเงี้ยทีนี้ถึงจะกินสนุก
ใช่ ใช่แล้วมันมีกิจกรรมไงมันไม่ใช่ว่าแบบอาหารตักเข้าลงจานแล้วก็เข้าปากแต่อาหารเวียดนามคือแบบเดี๋ยวมึงต้องหยิบผักนะเดี๋ยวต้องเอาอันนู้นเอาอันนี้มาใส่แล้วดูแบบพวกเครื่องเทศเครื่องเคียงต่างๆแบบเตรียมมาให้คือแบบ
ใช่ ใช่ครับ ผัก
แบบนี้ทุกจานไม่ใช่แค่แบบเบ่านี้มารีวิวแล้วก็จัดให้เป็นพิเศษนะแต่ว่าเวลามากินปกติเนี่ยก็แบบนี้ทุกจาน
ครับ ใช่ครับเพราะว่าการกินอาหารเวียดนามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการกินมีหลายคนแบบถามว่าเออพี่มีแหนมเนืองแบบห่อให้ไหมอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้นะครับแต่ว่า
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะคงความเสน่ห์ของการกินอาหารเวียดนามเอาไว้ห่อกินเองดีกว่า
อืม
ใช่ครับ
และนี่อีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature ของวิลลี่เลย
ใช่ครับ เมนูตัวนี้เรียกว่าเมนูเมี่ยงทอดครับ
ครับ
หลายคนจะแบบคุ้นเคยป๊อปเปี๊ยะทอดอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ใบห่อ
อือฮึ
ใบของเมี่ยงทอดเนี่ยจะเป็นแผ่นข้าวเวียดนามมันจะมีความกรอบมีความเหนียวนิดนึงเมนูนี้ก็ลูกค้าทานเยอะแล้วก็เป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้ร้านวิลลี่ตั้งแต่สมัยอยู่ในตลาดเทศบาลด้วยครับพี่นิก
อ่า เล่าไปเล่าไปยังไม่กิน
<laughs> ดูพี่นิกกินก็เลยเนี่ยเมนูนี้
เล่าเล่า
คือจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีชื่อเสียงสมัยก่อนแม่ผมครับ
อือฮึ
ไปทำขายในตลาดเทศบาลเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ขายดีมากหาบเร่ขายนะพี่นิกยังไม่มีแผงลอยอะไรพวกนี้นะหาบเร่ขายลูกค้าแบบถามซื้อเยอะมากเลยเมื่อไหร่จะ
อือฮึ
มีเมี่ยงทอดมาเมื่อไหร่จะมีแบบปอเปี๊ยะทอดมาแบบขายแป๊บเดียวคือหมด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 
ซึ่งแม่ก็แอบบ่นในใจว่าแค่นี้ก็จะทำไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไม่ไหวเสร็จแล้วคราวนี้ด้วยความแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนโอ้ยากจนมากไม่มีตังค์แม้แต่จะเปิดแผงเลยเจ้าของตลาดเทศบาลเนี่ยเขาใจดีมากพี่นิกเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยสนใจอยากจะทำแผงไหมเออก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าไม่มีตังค์
อือฮึ
ไม่มีตังค์จะเปิดแผงเขาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ เปิดฟรีไปก่อนถ้าเกิดมีตังค์เมื่อไหร่เราค่อยจ่าย
ตลาดเทศบาล
อืม
เป็นตลาดเทศบาลส่วนหน้าหรือส่วนหลังถ้าเกิดเป็นส่วนหน้าจะเป็นต่อการค้า
ส่วนหลังครับ
ส่วนหลังก็คือเป็นของเทศบาลอ่า
ใช่ครับใช่ตอนนั้นก็ไปขายที่ตลาดเทศบาลพอเปิดร้านปุ๊บเมนูก็เพิ่มมาก็จะมีแหนมเนืองมีเมี่ยงทอดมีแหนมคลุก
อืม
ที่เรารู้จำได้
ไหนอะแหนมคุกอะ
แหนมคลุกยังไม่ได้เอามา
เดี๋ยวรอบหน้า
<laughs> รอบหน้ารอบหน้าครับแล้วก็มีเมนูปอเปี๊ยะทอด
หาหาเรื่อยๆอืม
อ่านั่นแหละครับเป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้เลยเป็นเมนูนี้
และหลังจากที่แบบเข้าปากผมไปนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันถึงแบบสร้างชื่อเสียงอันนี้คือแบบไม่ได้อวยนะ วางอยู่ตรงเนี้ยเป็นชั่วโมงเพราะว่าถ่ายคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับแต่มันยังกรอบอยู่เลย
ครับ
ยังกรอบอยู่เลยแล้วก็ยังอร่อยมากยิ่งถ้าเกิดสมมติว่ากินตอนแบบออกมาจากเตาใหม่ๆร้อนๆนะมันจะยิ่งอร่อยขึ้นกว่านี้อีก
ร้อนๆใช่ ใช่ครับ
และที่เด็ดทีเด็ดเลยนะครับนอกจากแบบ ปอเปี๊ยะทอดแล้วเนี่ยไอตัวที่กินคู่กันกับปอเปี๊ยะนั่นก็คือน้ำจิ้มเนี่ย เด็ดมาก
ครับขอบคุณครับพี่นิก
ครับ อ่ะยังไงอีก
เมนูสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเมนูสุดท้ายที่ท็อปมองท็อปมองฝั่งนี้ใช่ไหมแต่พี่มองตรงนู้นอีกอันนึงที่พี่ที่แบบผมบอกเลยนะครับนี่ครับเหลือแต่อ้อยแล้วนะครับ
อ๋อ เป็นเมนูกุ้งพันอ้อยครับ
กุ้งพันอ้อยอร่อยมากมาก
ครับ
เล่า
เมนูกุ้งพันอ้อยของที่ร้านก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แต่หลายคนชอบครับเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้เมนูนี้ วิธีการทานจริงๆอ่ะเราต้องทานมันแหนมเนืองนะพี่นิก ก็คือต้องห่อกับผักแล้วก็เครื่องเคียงแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มอาจาดของทางร้านตัวนี้
อ่า
ทานเป็นคำเหมือนแหนมเนืองเลยหรือจะทานเล่นเหมือนกับเรากินเหมือนมันทอดก็ได้
ใช่ ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคืออย่างที่บอกท็อปไปตั้งแต่ตอนแรกเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินผักนะครับแต่ เป็นคนกินอาหารรสจัดด้วย แต่พวกเนี้ยอย่างแบบแหนมเนืองหรือว่า กุ้งพันอ้อยเนี่ยครับยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้กินกับอย่างอื่นไม่ได้กินกับผักไม่ได้กินกับแป้งหรืออะไรเงี้ย มันรสชาติมันแบบมันถึงอ่ะ
อืมอืมอืม
มันแบบได้รับรสชาติเต็มๆอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปกับผักหรือว่าไปกับเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยรสชาติมันก็จะ
drop ลง
อร่อยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ากินแบบผมดีเสมอไปนะครับมันต้องกินแบบเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยมีแค่ผมคนเดียวนะครับที่กินไม่เหมือนคนอื่น
อืมครับ ครับผม
ต้องใส่เหมือนแหนมเนืองใช่ไหม
ต้องใส่เหมือนแหนมเนืองครับ
จะบอกคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับว่าจริงๆผมเป็นคนที่ ไม่กินผักตั้งแต่เด็กๆกินผักแบบน้อยมากนะครับจริง
จริงเหรอพี่
อันนี้คือเรื่องจริงเลยแล้วก็ อาหารเวียดนามเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในแค่ไม่กี่เมนูอะถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับผักเนี่ยแค่ แหนมเนืองกับส้มตำ
อืม
นับเป็นผักไหมเป็นผักเนาะมันยังไม่สุกเป็นผักใช่ไหมมะละกอใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นพืชผักชนิดหนึ่ง
ส้ม ส้มตำอ่ะเป็นผักเป็นผักครับ
นั่นคือเป็นแค่เมนูสองอย่างที่แบบผมกินผักได้
ครับ
แล้วยิ่ง เราเลือกกินด้วยถ้าเกิดสมมติว่าไปร้านที่แบบเฮ้ยไปกินแหนมเนืองอ่ะกินแต่ผักไม่สด ผักไม่อร่อยผักไม่หวานอะไรเงี้ยคือคิดไปเองเหมือนกันบางร้านมันก็จะแบบ มาทีไรมันก็อร่อยทุกทีบางร้านไปทีไรก็แบบทำไมมันไม่อร่อยวะอะไรเงี้ยแต่ที่นี่อ่ะ
คือ
มันกินแซ่บขนาดพี่น้องเลยเอาคิดว่าอะไร
ลูกค้า ลูกค้าหลายคนที่ร้านผมเป็นเหมือนพี่นิกเลย
อืม
คือมีหลายคนก็มาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยไม่กินผักเลยแต่พอมากินผักที่ร้านวิลลี่แหนมเนืองอ่ะมันทำให้เรากินผักได้คือผมจะแจ้งแบบนี้ครับจริงๆแล้วผักของร้านวิลลี่แหนมเนืองเนี่ยเราใช้เป็นผักเขาเรียกว่าเป็นผักดิน แล้วก็เป็นผักแบบเขาเรียกว่าผักปลอดสารนะพี่นิก
อืม อืมออร์แกนิกออร์แกนิก
เป็นผักปลอดสารสมัยก่อนเวลาเรากินกับพวกผักเนี้ยมันจะเป็นผักกาดใช่ไหมครับ
อือฮึ
พี่รู้ไหมว่าทำไมผักกาดมันถึงขม อันนี้จะเล่าให้ฟังคือถ้าเกิดสมมุติเราสังเกตดูนะครับถ้าเกิดเราเอาผักกาดมาเนี่ยเราหักตรงก้านมันดูปุ๊บเนี่ยมันจะมียางขาวๆออกมา
ทำไมฮะ อืม
ยางตัวนั้นแหละที่มาทำให้ขม
อืม
มันเกิดจากการเก็บเกี่ยวพี่นิกจริงๆแล้วการเก็บเกี่ยวผักเนี่ยต้องเก็บเกี่ยวห้ามผักเนี่ยห้ามโดนพระอาทิตย์เนี่ยส่องโดนเพราะถ้าเกิดพระอาทิตย์ส่องโดนผักเมื่อไหร่จะทำให้ผักคายยางและจะทำให้ผักขม
อ๋อ มันก็เหมือนกับกระบวนการสังเคราะห์แสงของมันอ่ะใช่ไหมครับ
ถูกครับ จะทำให้ผักคายยางและจะทำให้ผักอะขมแต่ผักตัวที่เรากำลังใช้อยู่ที่นี้เนี่ยเก็บก่อน6 โมงเก็บก่อนที่แสงจะขึ้น
อ่า
เลยทำให้ผักไม่มีความหวานขออนุญาตนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เนี่ยเรา
นี่เก็บนี่คือแบบระบุเวลาเก็บผักด้วยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> คือแบบบ้านเมืองเขาคือแบบเก็บตอนกลางวันแต่นี่เก็บตอนก่อนแบบ
เนี่ยครับ ปกติแล้ว
ก่อนสว่าง
เวลาเราหักตรงกลางอย่างเงี้ยมันจะมีแบบ มีเป็นแบบ ยางขาวๆมาแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ
ครับ อืม
เลยทำให้ผักอะไม่ขมทานได้มีรสหวาน
งั้นพิสูจน์เลยนี่คือความกลัวเป็นคนที่แบบไม่ชอบความขมของผักนั่นแหละถึงแบบหักแบบที่มันเป็นก้านใหญ่ๆข้างล่างออกแล้วก็เอาแต่ใบมันนี่อ่ะกินให้ดูสดๆอ่ะ อืม
ขม
ขมเฮ้ยไม่ขม แซ่บครับอ่ะ กินกับอันนี้ดีกว่าอะไรนะกุ้งพันอ้อย
กุ้งมันอ้อยครับ อื้อหือพี่นิกกินแบบ ชาวเกาหลีมากกินคำใหญ่ กินแบบนี้เขาเรียกกินแซ่บนะพี่นิกภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ <laughs> ยวรอให้หมดก่อน
อือหือจะให้กรอบด้วยเหรอ งานหนังนะ
แล้วก็อีกเมนูสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเลยก็คือเป็นเมนูขนมเบื้องยวนครับขนมเบื้องยวนของที่ร้านเนี่ยจะเป็นขนมเบื้องยวนแบบกรอบเป็นแบบสมัยโบราณเหมือนกันแต่ว่าตัวไส้เนี่ยจะเป็นแบบไส้หมูแน่นๆเน้นๆเลยขออนุญาตนิดนึงนะครับนี่ครับ ขนมเบื้องยวนตัวนี้นะครับจะทานคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มอาจารย์แบบนี้เลยครับ
อืม อร่อยเวียดนามเรียกว่า
แบงแซวครับตัวนี้
แบงแซว
เมนู แบงแซวใช่ครับ
แซว
แซวแซวเหมือนแซวสาวอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ตัวไส้ก็เป็นแบบนี้ครับแน่นๆแบบนี้เลยขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
พี่นิกลองสัก สองชิ้น
ครับจะกดไหมถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่ไม่กินถั่วงอก
จริงเหรอ
จริง
ไม่เป็นไร <laughs> นี่ แบ่งแซวนะครับ
แบงแซว
อืม
ผมจะไม่ลองชิมแล้วกันเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมไปกินเอง มาพิสูจน์ดูเองว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่กินถั่วงอก
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่ ดูได้จากเมนูอื่นๆที่กินมาก่อนหน้านี้มันอร่อยไงเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้จะไม่อร่อยได้ไงถูกไหม
ครับครับ
อืม
คือถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าที่มาทานที่ร้านถ้าเกิดไม่ทานถั่วงอกสามารถแจ้งได้อันนี้ไม่รู้ว่าพี่นิกไม่ทานถั่วงอกก็เลยแบบจัดมาเลย
อ่าแสดงว่าแบบ ไม่ใช่ว่าแบบทำมาแล้วทำมาแล้วเวลามีคนสั่งก็เอามาเสิร์ฟแต่ทำใหม่ๆเสิร์ฟใหม่ๆเมนูต่อเมนูออเดอร์ต่อออเดอร์
ใช่ครับเมนูทำใหม่สดทุกจานครับ
อืม
สามารถแจ้งได้เลยว่าเมนูนี้ไม่เอาถั่วงอกนะเมนูนี้แบบไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่อะไรพวกนี้สามารถแจ้งได้เลยครับ
แต่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมวิลเล่หนามเนือง พัฒนามาจากแบบหาบเร่แผงลอยตลาดเทศบาลจนในที่สุดทุกวันนี้เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่
ครับ
อยู่ใจกลางเมืองสกลนครแล้วก็ติดแอร์ทั้งร้านนะครับ อากาศจะเป็นยังไงข้างนอกช่างมันเพราะว่าวิลลี่อากาศเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ <laughs>
และที่สำคัญไม่ได้ขายที่สกลนครแค่ที่เดียวด้วย
ใช่ครับมีอยู่ที่กรุงเทพด้วยครับ
และรู้มาว่าขายดีกว่าที่สกลอีก
ขอบคุณครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โฆษณาดิฮะ
ก็อยู่ที่กรุงเทพจะมีอยู่สองสาขาครับมีอยู่ตรงห้วยขวางแล้วก็จะมีอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เปิดร้านตั้งแต่9โมงจนถึง3ทุ่มครับ last order 2ทุ่มแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เราไม่รับจองครับลูกค้าต้อง
เดี๋ยวนะ
walk in
สาขาหนึ่งอยู่ห้วยขวาง
ใช่ครับ
อีกสาขาหนึ่งอยู่ทาวน์อินทาวน์
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่ามีร้านอาหารไปเปิดที่กรุงเทพอ่ะมันจะได้ยินว่าสาขาหนึ่งอยู่อย่างห้วยขวางอีกสาขาหนึ่งจะอยู่แบบสยามหรืออะไรที่มันไกลๆกว่าจากกันน่ะแต่อันนี้คือแบบแทบจะติดกันเลยนะ
ครับ ประมาณห่างกันประมาณ5โล6โล
แล้วทำไมถึงแบบไปอยู่ใกล้ๆกันขนาดนั้น
เพราะว่าตอนแรกอะทำ research พี่นิกตอนที่ทำอยู่ที่สาขาห้วยขวางอะผมก็จะมีมอเตอร์ไซค์คอยส่งของให้ตลอด
อือฮึ
แล้วก็จะเขียนเป็นแผนที่มาเลยว่าส่งตรงนี้อยู่ในระยะ5กิโลนะเราจะส่งให้ฟรี
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าส่งเกินไปเราก็จะคิดตามระยะทางเช่นแบบเลยไปที่เกษตรอาจจะร้อยหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
วันนั้นก็เลยมานั่งดูกันว่ามีจุดไหนที่ลูกค้าไม่เคยสั่งเลย ก็เลยเป็นที่ทาวน์อินทาวน์ ปีหนึ่งมีคนสั่งแค่ครั้งเดียว ก็เลยเลือกที่ทาวน์อินทาวน์รู้ไหม
ก็เลยไปตั้งร้านเปิดตรงนั้นแหละ
ปกติแล้วเราจะต้องเลือกที่แบบที่มีลูกค้าเยอะๆคอยสั่งใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ผมรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะสั่งจากสาขาเดิมก็ได้
อือฮึ
เราไปเอาลูกค้ากลุ่มใหม่ดีกว่า แต่ลูกค้ากลุ่มใหม่ก็เลยเลือกไปที่ทาวน์อินทาวน์ตรงนั้นดีครับตรงนั้นมี
อืม แล้วเป็นไง
production มีหมู่บ้านมีโอ้สำนักงานอะไรเพียบเลยดีครับตรงนั้น
ไม่จริงๆผมคิดว่าไปเปิดอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะว่า passion ตัวเองล้วนๆครับเพราะว่าหมั่นไส้ไป audition อะไรก็ไม่ได้ทันที
<laughs> ก็เลยแบบไปเปิดตรงนั้นเลย
ไปเปิดเอาตรงนั้นแหละ
ให้ดารามากินแทน
กูไม่เอาก็ได้ว่างานอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวกูเปิดร้านแข่งแม่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อยู่ที่สกลนครเราเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงทุ่มครึ่งครับผม
วันพ่อหยุดไหมฮะ
ไม่หยุดครับ
วันแม่หยุดไหมฮะ
ไม่หยุดครับ
วันเกิดวิลลี่หยุดไหมฮะ
ไม่หยุดเลยครับไม่หยุดสักวันเลย เปิดทุกวันบริการทุกวันครับ
365 วัน
ใช่เปิดทุกวันค่าเช่าแพง เราเล่นเราเล่น
ที่บอกว่าล้อเล่นนะครับมันไม่ได้เช่าครับคุณผู้ชม มันไม่ได้เช่าอย่าไปเชื่อมัน <laughs> หยอกหยอกนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้แบบ รับรู้แล้วแหละว่าร้านวิลลี่นะครับที่เป็นร้านอาหารเวียดนามเก่าแก่ที่สุดของสกลนครแล้วก็ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของสกลนครเนี่ย อาหารเวียดนามอย่างที่แบบพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเนี่ยพูดไปเรื่องอื่นก่อนจะขอกลับมานิดนึง สมมุติว่าอยู่สกลอยากกินอาหารเวียดนามร้านนี้ขายปากหม้อ
ครับ
ร้านนี้ขายเฝออย่างเดียวอีกร้านหนึ่งขาย แบงเบล
อืม
อีกร้านหนึ่งก็ขายขนมจีนน้ำใสหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่ง ไม่ต้องแบบตะเวนหากินขนาดนั้นครับเพราะอาหารเวียดนามทุกเมนูที่คุณคิดออก
มันรวมอยู่ที่นี่แล้ว
มารวมอยู่ที่วิลลี่แหนมเนืองแล้วนะครับ อยากกินอะไรคือมานั่งโต๊ะเปิดเมนูสั่งได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสนใจมีบริการส่ง
มีบริการส่งครับ ส่งสั่งผ่าน LINE MAN ก็ได้หรือว่าจะสั่งผ่านเดลี่สกลนครก็ได้อยู่ใน LINE MAN แล้วก็มีโค้ดลดส่งฟรีอะไรพวกนี้เยอะเลยครับอยู่ในระยะทางก็เข้าไป search ได้ว่าวิลลี่แหนมเนืองสาขาสกลนครได้เลยนะครับ
เอาเป็นว่าสาขาสกลนครเนี่ยอะอยากสั่ง LINE MAN อ่ะมันสั่งได้ไกลถึงขนาดไหน
ได้ข่าวว่าบรรทัดเขาก็ไปนะพี่
บรรทัดก็ไป
ครับ
มาฝั่งนี้ก็ศูนย์ราชการอะไรอย่างเงี้ยสั่งส่งได้หมด
ส่งได้หมดส่งได้หมดครับหรือถ้าเกิดจะสั่งไกลออกไปกว่านี้ก็สามารถสั่งผ่านสกลนครเดลี่ได้ เดลี่ไปไกลถึงเลย
หรือเอาอย่างนี้ที่บ้านจัดงานอยากกินแหนมเนืองอยากให้วิลลี่แหนมเนืองยกครัวไปตั้งให้ที่บ้านเนี่ยได้ไหม
อ๋อ ถ้าเกิดเป็น catering แบบนั้นที่ร้านยังไม่ได้ทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ใช่ใช่ครับ
แต่ในอนาคตเดี๋ยววิลลี่ไม่ทำเดี๋ยวผมไม่ทำเองทำแข่งเลยหยอกหยอก
ครับ
ซึ่งก็บวกราคาเพิ่มครับแล้วก็มารับของทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับไปขาย <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณน้องท็อปมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่นิก
ซึ่งเมื่อก่อนผมบอกเลยว่า บักท็อป นี่แหละ
วิลลี่วิลลี่
วิลลี่เนี่ยครับ ดื้อมาก สมัยเด็กเรียนตั้งแต่อนุบาล
ใช่ครับ
มาสกลราชนี่คือตัวท็อปสมชื่อเลยนะครับทุกวันนี้โอ้โหเป็นผู้เป็นคนส่วนผมครับยังดื้อเหมือนเดิม
ครับ <laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณน้องท็อปมากแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
มีโอกาสเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งกินอีก
ได้ครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอเอาพรุ่งนี้เลยเหรอ
เอาทีมมาไหมพรุ่งนี้
เฮ้ยอย่าพูดเล่นนะ
<laughs> ครับ
<laughs> พวกพี่เรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่ โอเคขออนุญาตนั่งจัดการที่เหลือต่อกันก็แล้วกันนะครับอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนมาลองกินเองวิลลี่แหนมเนืองสาขาสกลนครอยู่หน้าวัดแจ้งครับหาไม่ยากเลยหน้าวัดแจ้งวัดแจ้งแสงอรุณนามสกุลตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะครับ
จัดไปครับ เฮ้ย
จริงพี่เรียกอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
<laughs> เหรอ
<laughs> บ๊ายบายครับ
ดีครับ
นะครับ